ธนภัทรการช่าง20 40คือเลขกำกับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานธนภัทรการช่าง จงโชคดี
3 2 1ไป
เป็นเสียงที่ค่อยๆนี่ ไม่รู้เลย ผู้ใดหมุนบักกะโหลไปนี่
ผู้เขาพอได้ยินนั่นละเขาผิดนะ
กำลังได้40เปิดไฟ ลุกท่วมบ้างครับ50กับไฟลุกท่วมบ้างเลยเด้อ เผาหนาๆครับ เผาแล้วมีเชิงดันด้วย ครับเผาหนามาอยู่นะครับเผาหนามาอยู่
ธนภัทรการช่าง
เอาไฟดำบางอีกก่อนเดี๋ยวกำลังหาของ
ไปหาง พอท่านเสียบเริ่มอยู่เริ่มอยู่ โอ้ ยแม่
เจอเลิกเจอแล้วธนภัทรการช่าง
ลงมาตรงตรง เรามันแพ้ เดี๋ยวจะเอาเลยนะครับมันมีคนติดอยู่ก็ ฝากคุณยายด้วยพี่น้องเด้อ
กี่เลย
เอาเลยตอนเราเข้าที่กันนะ ข้างนอกได้ปะ
เจอเลิกเจอแล้ว
เอารถ มาหาไว้บ่พอ
นะ มาบังเด้อผ่านรุ่นเดียวนี่นะครับ นะควันถวดออกมาเยอะ มาข้างนอกอย่าทำไว้เลยนะครับข้างคนดึงดึง เบิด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 
จึก เท่าไรล่ะ
155
155ธนภัทรการช่าง